เอาแล้วตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วนะครับผมหลังจากกินข้าว หลังจากกินข้าวนะครับ
ฉีกไก่ทอดหมาจริงๆ
หลังจากกินข้าว หลังจากกินข้าวขยับออกไปข้างๆก็ได้ครับ ถ้าดึงไม่ขึ้น มองสายครับผม ถ้าดึงไม่ขึ้นก็ปล่อยนะทำมือนิ่งๆไว้
อู้ อู้ ยาวมาก ทับทิมแหละตรงเนี้ย
ทับทิมไหมถ้ากดแบบนี้ใช่ไหม
ทับทิม ทับทิม
เดี๋ยวว่าจะเอาตัวได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อู้
โอ้โหเห็นส้มแล้วนะครับ
ดูคันดูคันดูคัน
เห็นส้มแล้ว
นั่น
เห็นส้มมาแล้ว
ทับทิมทับทิม
เห็นส้มมาแล้ว เห็นส้มมาแล้ว
ต้องงัดขึ้น
ระยะเดิมนะครับผมระยะเดิมโอ้โหระยะเดิมมาแล้ว ระยะเดิมมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเห็นส้มแล้วเห็นส้มแล้วอุ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นะทุกคนโอ้โหเต็มปากเต็มปาก
โอ้ โอ้ เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหระวังระวัง
ไม่ ต้อง
ระวังนะครับผมหลังมา
เดี๋ยว โอ้
โอ้โหระวังระวังอยู่ไหม จะอยู่ไหม
โห มือเดียวเลย
โอ้โหยกมาครับโอ้โหระวังระวังได้ไหมได้ไหม
อย่าหลุดก็พอ
อย่าหลุดก็พอยกขึ้นครับ ยกขึ้นออกมาไหม มาไหมมา
โอ้ โอ
โอ้โห
้
โอ้โห ดูคันนะครับผมดู
คันแข็งแข็ง
คันซะก่อนดูคันซะก่อน
คันแข็งแข็งอ่ะ
ดูคันซะก่อน โอ้โหเป็นไงครับผม
ได้แล้ว
อยู่ไหม
อยู่
อยู่โอ้โหยกขึ้นมายกขึ้นมา โอ้โหพ่อเปาว่าตัวนี้ เกือบ 2 โลเกือบ2
โล 8
โลได้
น่าจะโล8โล9อ่ะ
โอ้โห
โล8โล9ได้
ดูนะครับผม <laughs> งานเข้าพ่อเปานะครับผมบอกน้องโชกุนได้กี่ตัวก็จะชั่งออกให้นะครับผมโอ้โหดูไซส์ซะก่อน
โอ้ย คัน โอ้โห
โอ้โห โอ้โหทับทิมโบ